ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
สมาคมเครือข่ายสื่อสารมวลชนภูมิภาคเข้าช่วยเหลือยายวัย 80 ปี ถูกนายทุนฮุบที่ทำกินเกือบหมด นายเสวก ศรลัมพ์ นายกสมาคมเครือข่ายสื่อมวลชนภูมิภาค หรือสคสภ.พร้อมนายสนมบุญจันทึก กรรมการสมาคมและผู้สื่อข่าวทีวีดาวเทียมช่อง 13 สยามไทย ได้ลงพื้นที่ตำบลหนองแม่นา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังได้รับการร้องเรียนจากนางนิภาคำพิมพ์อายุ 80 ปี อยู่บ้านเลขที่ 10 หมู่ 6 ตำบลหนองแม่นา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีมีนายทุนมาขอทำสัญญาเช่าที่ปลูกต้นสน แต่ต่อมาได้ทราบว่าสัญญาเช่าที่ดังกล่าว กลายเป็นสัญญาขายที่ดินให้กับนายทุนเจ้าของต้นสน โดยนางนิภาคำพิมพ์อายุ 80 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินจำนวน 27 ไร่ 3 งาน ได้เล่าว่าตนได้ใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ทำกินกับครอบครัว แต่ต่อมาภายหลังจากสามีและลูกได้เสียชีวิตลง ตนเองก็ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังอย่างยากลำบาก เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วได้มีนายทุนมาขอเช่าที่ดินของตน เพื่อปลูกต้นสนจำนวน 2 ไร่ในราคา 40,000 บาท ตนก็ได้ทำสัญญาให้เช่าโดยวิธีพิมพ์ลายมือ เพราะตนไม่รู้หนังสืออ่านเขียนไม่ได้ หลังจากนั้นในปีที่ผ่านมานายทุนคนเดิมก็มาขอเช่าพื้นที่เพิ่มเติมอีกรวมเป็น 7 ไร่ ซึ่งในสัญญาระบุว่าเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท โดยใช้วิธีพิมพ์ลายนิ้วมือเหมือนเดิม แต่ตนก็ยังไม่ได้รับเงินแสนจำนวนดังกล่าวแต่อย่างใด ต่อมาตนได้เอาสัญญาไปให้เพื่อนบ้านช่วยอ่านให้ฟัง กลับพบว่าสัญญาการขายที่ดินระหว่างตนกับนายทุนคนดังกล่าว ตนจึงไม่ยินยอมและพยายามขอยกเลิกสัญญาแต่ไม่เป็นผล ซึ่งต่อมาเหตุการณ์ดังกล่าวได้รู้ถึงประธานสภาอบต.หนองแม่นา จึงได้มาช่วยพาตนไปพบกับทหารชุดชป.ลุ่มแม่น้ำเข็ก ได้รับคำแนะนำให้ไปที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขาพิษณุโลก เมื่อไปถึงก็ได้คำแนะนำให้ไปพบผู้ใหญ่ เพื่อทำเรื่องขอให้นายช่างมาทำการรังวัดที่ดินให้ใหม่ เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไป ด้านอดีตภรรยาผู้ใหญ่บ้านได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานายทุนคนดังกล่าวได้พาคนใหญ่คนโตมาพบกับผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน เพื่อขอให้เซ็นเอกสารการซื้อขาย แต่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุก็ไม่ยอมเซ็นให้แต่อย่างใดเพราะเนื่องจากไม่ทราบเรื่องการซื้อขายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้น ส่วนทางด้านนายเสวก ศรลัมพ์ นายกสมาคมเครือข่ายสื่อมวลชนภูมิภาค หรือสคสภ.ได้รับเรื่องดังกล่าวไว้แล้วพร้อมได้เก็บข้อมูลหลักฐานเอกสาร เพื่อจะนำเข้าที่ประชุมสมาคม เพื่อหาแนวทางแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณยายให้ได้รับความเป็นธรรมโดยเร็วที่สุดต่อไป
ก็วันนี้ มีผู้ที่ได้มาร้องทุกข์เกี่ยวกับเรื่อง
เนี่ย
ที่ ตำบลหนองแม่นาครับ
แล้วนายคนเนี้ย
ก็ คุณยายนิพาคำพิมพ์
มาเอาที่ของแกเนี่ยในจำนวน12 ไร่
ซึ่งมีการทำสัญญา แปะอะไรแปะโป้ทำสัญญาซื้อขาย
12ไร่ ครับแล้วมันที่ตรงไหนเนี่ยเอาไปขึ้นเนี่ยที่ตรงไหนที่อยู่ในเนี้ยอยู่ในแปลงเนี้ย
แต่สัญญาเนี่ยมันแบบ มันมีเงื่อนงำครับ
มันที่ตรงไหน
นะฮะเพราะว่า
เอาไปด้วยครับเอาไปด้วยไปยื่นเสียภาษีไปขอเสียภาษี
ตัวเลข กับข้อตกลง กับการซื้อขาย แล้วก็เรื่องเนื้อที่มันไม่ตรงกัน
แล้วมันที่ตรงไหน
แล้วตอนวันนี้
อยู่ในแปลง 27 ไร่นี่แหละ
ผมรับเรื่องไว้ก่อน
มั่วมั่วมั่ว
รับเรื่องไว้ก่อน
หรืออยู่ไหนก็ไม่รู้
ต้องรีบ
เพื่อที่จะ
ไปศูนย์ทางด่วน
สืบสาวเราเรื่องให้มันแน่ชัดซะก่อน ดังนั้นก็ผมรับ
แล้วของเรานี่จะทำยังไง
บ่ายหนึ่งไว้แล้ว
เดี๋ยวครับท่าน
ซึ่งท่านประธานสภา
เดี๋ยวก่อนครับ
หนองแม่นาได้มอบเรื่องให้ผม
ได้
ติดตามเรื่องนี้
อันนี้ผมขอไว้นี่เพราะว่าอยู่ในนั้นเนี่ยมีแล้ว
แล้วก็ส่วนกลุ่มทุน
ของผมนี่เดี๋ยว
กลุ่มนายทุนที่ซื้อ
เดี๋ยว
หรือที่มาเอาที่
อีกประมาณ
ที่อันนี้ที่ของใคร
ของคุณยายเนี่ย
ที่ของ
ผมก็ต้องไปตรวจสอบ
นิพาปะ
นิพานี่
อีกครั้งหนึ่ง
นี
หาความเป็นจ่ริง
ถ่ายเอกสารไว้นี่แล้ว
อันนี้ถ่ายอีกทีก็ได้
นะฮะ ก็เอาแค่ข้อมูลแค่ตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าบางทีเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ซึ่งผมก็แปลกใจนะเขาค้อเนี่ยมีแต่เรื่องวุ่นวาย แล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าของตัวจริงรอสราษฎรอาสาสมัครหรือผู้ที่ช่วยรบมาก่อนเก่าเนี่ยขาขาดแขนขาดตาบอด
ครับ
นะฮะยืนกันละต่ำละสาย
ขาขาด
นั่นก็ไม่มี
ก็ถูกโกงที่หมดถูกนายทุนครอบงำ
ที่ไม่เหลือสักไร่เลย
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทางเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทำไมไม่ค่อยสอดส่องดูแลซึ่งเขาไปร้อง
มัน นั่นแหละครับ
ของผม
ทุกข์
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ขอความเป็นธรรม
หลังสงกรานต์เดี๋ยวผมติดต่อพี่ไป
มันก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย
จดเบอร์ไว้แล้วนะ อันนี้เบอร์เดี๋ยวยังไม่ให้เบอร์ผม
ก็ต้องมาอาศัยสื่อเห็นบอก
เพราะว่า ในไร่เนี่ยถ้า
แจ้งตำรวจ
ประชาชนก็บอกว่าอยากให้สื่อเนี่ย
จะติดต่อไป มันมีเข้าไปทำรีสอร์ท
เป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียง
เน็ตไลน์อ่ะ
เอ้เบอร์
เพื่อเอาข้อมูลตรงนี้
ผมจดแล้ว เบอร์ผมจด
ไปให้กับ
แล้วใช่ไหม
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองผู้รับผิดชอบ
อยู่ในนี้ใช่ไหม นี่เอาใหม่
ของจังหวัดเบอร์หนึ่งของจังหวัด
เอาใหม่
นะครับหรือความเป็นธรรม
เบอร์ผมนะ 0909
ที่พึ่งศาล ที่พึ่งสุดท้าย ก็คือศาลนะครับ อันนี้ก็
0909 361 985
ให้ข้อมูลไว้แค่นี้ก่อนซึ่งผมรับเรื่องจาก
กรเอกครับ กรเอก
ก่อน
ครับ
คุณยาย
เอกครับ
นิพาคำพิมพ์
อดีต
นะ
ครับ
ซึ่งเป็นคนอยู่ที่
พอเนาะ พอ
หมู่10 หมู่ที่ 6นะ
องศา 3
ที่อยู่บ้านเลขที่10หมู่6ตำบลหนองแม่นา นะครับ
มีอะไรผมโทรหา
อำเภอเขาค้อ นี่ครับ
มีการแล้วว่ากัน
ครับ เพราะว่าในไร่เขาไปทำหมดแล้ว
แล้วผมก็ได้พาป้าไปที่ ไอ้ชคทหารชุดควบคุมทหารชุดควบคุม โครงการลุ่มน้ำเข็กเนี่ยที่ทางชคก็แนะนำให้ไปที่สำนักสี่สำนักป่าไม้สี่ที่พิษณุโลก พิษณุโลกก็แนะนำมาว่าให้ผู้ใหญ่ทำเรื่อง ขอนายช่างมารังวัดที่ให้แก
ครับ
จะได้ดำเนินการต่อไปยังไงก็ อันนี้ก็เดี๋ยว
สัญญาซื้อนี่มันมีเงื่อนงำไหมครับท่านประธาน
หาข้อมูล ผมดูแล้วน่าจะ
มันเป็นการแปะโป้
ครับ
ไม่มีความเป็นธรรม
มันเป็นการแปะโป้
ผมดูแล้วไม่เป็นธรรมอะครับนี่คือสัญญา
สัญญา
ซื้อ
มันมีเหมือนมีเงื่อนงำนะ
ครับเหมือนมีเงื่อนงำผมถึงอยากถามท่านว่าสัญญาเนี่ยฉบับเนี้ยมันชอบด้วยกฎหมายไหมที่เราดูกันแล้วเนี่ย
ครับโอเค ครับครับ ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะ
อ่า
ดูกันให้อีกครั้งครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลครับ
ครับ ครับขอบคุณครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ตรงเนี้ย
แต่ฉันจะจับ
มันซื้อโดยไม่ชอบ
ผู้ใหญ่นะเป็นพยานนะเขารุ่นทหารมาวัดชุดแรกเนาะ
อ่า อ่าอ่า
ฉันไม่ได้เข้ามาดูตะลินเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไปกับนายแต่เขาไม่ได้มาดูป้าพา
อ่า ใช่ใช่ เออ
เสร็จแล้วอ่ะ
โอ้
ต่อหน้าทหารเนี่ยลุงชดเนี่ยให้ประภาเซ็นแต่ผู้ใหญ่บอกว่า ไม่เซ็นแต่เขาจับมือประภานี่แต้มโป้ นี่ผู้ใหญ่เป็นพยานนะ
ถ้าซื้อจริง
แล้วอีก ไวๆเนี้ยประมาณไม่ถึง10 วันเนี่ยผู้ใหญ่ว่าตาชดเนี่ย เอาเจ้าใหญ่นายโตที่ไหนมาไม่รู้มาให้ผู้ใหญ่เซ็นผู้ใหญ่ก็บอกหนูไม่เซ็นหนูไม่รู้ แต่ฉันก็ไม่รู้ฉันก็ไม่เห็นเป็นแต่ผู้ใหญ่เนี่ยไปพูดให้ฉันฟัง ฉันก็บอกว่าพี่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแบบนี้เราก็ต้องช่วยประภาลุงชดนี่มาอยู่โดยที่ว่าไม่ถูกต้อง จ้ะ
เริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ยเขามาขอเช่า
จ้ะ
แล้วเราว่าไง
กะเริ่มแรกกว่าทีก็ให้เขาเศร้าเขาเศร้า 2 ไร่ทีแรกเขาก็มาขอเช่าเพิ่มอีก
อืม
แล้วก็เพิ่ม
เพิ่ม
เป็น 7 ไร่
เพิ่ม ไปเพิ่มมาบอก
รวมหมดอ่ะ
ลงสัญญาซื้อขายเลย
บ้านทีนี้เขาก็เขียนละ แล้วเขาก็เขียนว่า ทีนี้ก็ไม่รู้เอาไหมให้ที่คนรู้จักอ่านเขาบอกว่าไม่ได้เป็นค่าเช่าเป็นซื้อขายจ้ะ บอกว่าไม่รู้หนังสืออ่านไม่เป็นไปตรงไหนฉันก็พูดคำนี้แหละ เพราะว่าฉันไม่รู้จริงๆจ้ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน